เอ๋ยพาเราไปทัวร์บ้านผู้บริหารค่ายเพลงนะครับดังพันกรบุญยจินดานะครับคุณผู้ชมคงจะจำเขาได้ดีนะฮะเราไปอัปเดตพร้อมๆกันเลยนะครับถึงเรื่องของงานเพลงและงานบริหารของเขาไปเลยครับ
ก็จะมีแต่เขาจะมีแต่เขาในแววตาแค่มองก็รู้ว่าเธอต้องเลือกใครแล้วนี่ยังฉันเป็นอะไรแล้วนี่ตัวฉันมันอะไรหรือแค่มีไว้หรือแค่มีไว้แค่ยืมมือกี่ทีที่เขาเข้ามา
อ้าว ประตูบ้านเปิดอยู่แบบนี้
เธอทำมันไม่ใส่ใจ
จะเข้าไปดีไหมคะเนี่ย กดกิ่งก่อนดีกว่า
เขาเลย ทำเป็นเฉยๆเหมือนจะไม่มองด้วยซ้ำไป
สวัสดีค่ะ
แต่แปลกที่ฉันกลับ
พอดีว่าหนูอะค่ะ นัดพี่ดังเอาไว้อะค่ะ พี่
ที่จริงลึกๆแล้วเธอ
ข้างในอะค่ะนี้จะเข้าไปได้ อ๋อเข้าไปได้เลยเหรอะคะ
นั้นคิดอะไร
มาเลยค่ะคุณผู้ชม
ที่ทำเป็นไม่แค่ ยิ้มพูดคุยกับใคร แต่พอเข้าไป
อ๋อพี่คะพี่คะ
ไว้
ขอแอบถามนิดนึง
ที่ทำ
พี่ดังนี่ดุปะคะ
ไม่ดู
อ๋อโอเคยังชั่ว <laughs> พี่คะอย่างนี้เนี่ยหนูเดินเข้าไปข้างในได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่ ขอบคุณค่ะ
มีแต่เขาใช่ไหมที่เธออยากมอง
เจอพี่ดังแล้ว ไปหาพี่ดังกันดีกว่าค่ะ โอ้ยพี่ดัง สวัสดีค่ะโอ้โห
ครับสวัสดีครับ สวัสดีน้องเอ๋ยครับ
วันนี้ว่างเหรอคะพี่ดัง
วันนี้แหละครับ จริงๆวันนี้ก็ว่างว่างแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวเย็นๆนี้มีงานต่อฮะ
ค่ะ โอ้ยงานนี่คือเรียกว่างานโปรโมทเพลงหรือเปล่า
ครับผม ใช่ครับช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมทนะครับ ก็ก็อาจจะยุ่งนิดนึงก็อาจจะมีการไปคืนวิทยุบ้างไปสัมภาษณ์รายการนู้นรายการนี้บ้างอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืมเพราะว่าเอ๋ยเนี่ยเห็นว่ามีซิงเกิลใหม่ไม่อยู่ในสายตา
ใช่ครับ ไม่อยู่ในสายตาครับ
เพิ่งไปดูมาพี่ดัง
จริงหรือเปล่าครับ
หนูจะบอกว่า หนูอยากรู้ว่าบทสรุปของ
<laughs>
เอ็ม วี นี้เป็นยังไงเห็นแบบว่ามีหักมุมด้วย
ก็เป็นเรื่องราวความรักของเขาเรียกว่าเป็นความรักลูกโซ่นะครับ
ค่ะ
ของสี่คนด้วยกันนะครับ ซึ่งเข้ามาพัวพันกันนะฮะก็จะมีมีก้อยรัชวิน มีพี่ออยธนา
ค่ะ
น้องพัดแล้วก็มีน้องฝนฮอร์โมนนะฮะคือเพลงมันชื่อเพลงไม่อยู่ในสายตานางก็รู้สึกว่านางอยากจะ
ค่ะ
เอาคำว่าไม่อยู่ในสายตาเนี่ยมาขยี้ตรงในมิวสิกวิดีโอนะฮะก็จะได้เห็นอาการของคนที่ ถูกเมินนะหรือเออหรืออาการที่เวลาคนที่เจ็บปวดอาการที่เราต้องอยู่นอกสายตาของคนที่เรารักมันเป็นยังไง
ที่เธอเป็นใกล้ชิดมาจับมือกับฉัน
ครับ
ถามหน่อยเพลงไม่อยู่ในสายตาเศร้าซึ้งๆแบบนี้เนี่ย พี่ดังเคยแบบว่ามี feel นี้แบบเหมือนในอารมณ์เพลงหรือเปล่า
อาจจะเคยมีบ้างตอนสมัยวัยรุ่นเชื่อว่าทุกคนต้องมีแหละพี่ว่าก็น้องเอ๋ยก็ต้องมีทุกคนที่
ค่ะ ค่ะ
เคยมีความรักก็ต้องมีนะครับตอนร้องก็ได้ดึงเอานึกถึงบรรยากาศเก่าๆแล้วก็ดึงอารมณ์ตรงนั้นมาแล้วก็ ใส่เข้าไปในในอารมณ์ของเพลงนะครับ
อยากจะถามแค่นี้เธอรักเขาไหม
เมื่อกี้ถามเรื่องผลงานเพลงการเป็นนักร้องไปแล้ว
ครับ
ทีนี้มาพูดถึงตำแหน่งผู้บริหารบ้างดีกว่าทำไม ไม่ค่อยได้เห็นผลงานของพี่ดังเลยอะคะ
ไม่ค่อยได้เห็นใช่ไหมฮะเพราะว่าจริงๆแล้วค่ายเราเป็นค่ายที่เล็กไม่รีบครับเราค่อยๆทำงานออกมาแล้วก็เน้นว่าค่อยๆคิดค่อยๆทำทำให้ดีที่สุดวางแพลนดีๆทำยังไงให้มันออกมาดีที่สุดแล้วก็ได้ผลลัพธ์ได้ผลการตอบรับออกมาที่ดีที่สุด
อืม ค่ะ แล้วถามหน่อยอย่างเงี้ยตอนนี้วงการเพลงไทยเนี่ยมันซบเซาเราอยากจะสร้างความฮือฮาอะไรยังไงให้กับค่ายเราบ้าง
เราจะทำยังไงให้ให้ให้เรายืนในท่ามกลางธุรกิจที่มันแย่อย่างเงี้ยเรายืนอยู่ในในที่ที่ดี
ค่ะ
ของของธุรกิจนี้แน่นอนล่ะเพลงเราก็ต้องมีคุณภาพคัดกรองทุกๆขั้นตอนทำออกมาให้ดีที่สุด
ผู้บริหารก็ทำแล้วนักร้องก็เป็นแล้วพี่ดังนี่แบบว่ามีความคิดอยากจะชิมลางงานละครบ้างหรือเปล่าคะ
ชิมงานละครคิดว่าน่าจะน่าจะยังรู้สึกว่าตัวเองเกิดมาเพื่อเพื่อเพื่อการร้องเพลงมากกว่าตอนนี้ขอขอดูละครไปก่อนแล้วกัน
อืม ค่ะเดี๋ยวให้พี่ดังเนี่ยฝากอะไรถึงแฟนๆรายการ True Insider หน่อยค่ะ
ก็ต้องขอบคุณน้องเอ๋ยนะฮะขอบคุณทีมงานทุกๆคนที่ให้เกียรตินางมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับขออนุญาตฝากเพลงผลงานใหม่ก็คือเพลงไม่อยู่ในสายตานะครับตั้งใจทำและอยากจะนำเสนอมากเพราะว่าเป็นเพลงที่ดังฟังครั้งแรกรู้สึกว่าชอบเลยดาวน์โหลดกันได้แล้วนะครับทางดอกจันสองสี่แปดสี่แปดนะครับใครที่ได้ชม เอ็ม วี ยังไม่ได้ชม เอ็ม วี ที่เราพูดถึงกันนะฮะก็สามารถเข้าไปชมได้ทางทุกๆช่องทางนะฮะหรือว่าใน
ค่ะ
YouTube ก็ได้นะฮะเอาง่ายเอาง่ายที่สุดนะครับเป็นงานสไตล์ป๊อป อาร์ แอนด์ บี นะครับฝากเพลงไม่อยู่ในสายตาให้อยู่ในสายตาของชาว True Insider ทุกคนครับ
ผมถามว่าผู้ชายเป็นเรื่องเยอะแยะทำไมพี่ไม่ชอบอ่ะ
ผมเตือนคุณอีกครั้งนะ เลิกยุ่งกับน้องสาวผมสักที คุณจะทำให้เขาเสียคน
ประชดใครรักเธอ ไม่ในสายตาแต่ว่าในหัวใจ มีแต่เขาใช่ไหมที่เธออยากมองคนที่เธอน่ะคิดแค่เพียงขอยืมมาก่อนคนนี้มันแอบน้อยใจ ไม่ในสายตาแต่การที่มี อยากจะถามแค่นี้เธอรักเขาไหม เพราะความจริงที่เธอมองเลยผ่านไป มีแค่ฉันคนเดียวไม่ในสายตาแต่ว่าในหัวใจ
เป็นเกียรติสำหรับรายการเราเช่นกันนะครับขอบคุณคุณดังพันกรมากๆเลยนะฮะที่เปิดบ้านเปิดออฟฟิศให้เราได้เข้าไปถ่ายทำกันนะครับฝากถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับยังไงก็อย่าไปสนับสนุนงานที่ละเมิดลิขสิทธิ์นะครับดาวน์โหลดกันให้อย่างถูกต้องตามกฎหมายสนับสนุนงานศิลปินของเรากันนะครับเอาละครับแล้ววันนี้นะฮะรายการ True Insider ก็ได้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับติดตามชมรายการของเราย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ YouTube นะครับเพียง search หา True Inside Channel เลือกได้เลยนะครับวันไหนที่คุณพลาดไปวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกลับมาพบกันใหม่กับรายการที่จะพาคุณผู้ชมเดินทางเข้าสู่โลกของวงการบันเทิงทุกๆอย่างที่คุณไม่รู้คุณจะได้รู้ที่นี่จนคุณต้องหยุดและฟังครับผมเลียวพุทธลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ